ดูหน้าเธอสิ เจ็บไหมอ่ะ อี
เห็นกลิ่นขยะจังเลยอ่ะ แถมยังมี homeless อีก
เธอก็อย่าเดินเข้าไปใกล้ๆสิสกปรกจะตาย
นี่เธอ เอามันเอาไปไกลๆจากเพื่อนฉันหน่อยสิ เดี๋ยวเสื้อผ้าแพงๆของเพื่อนฉันจะเปื้อนหมด ฉันบอกให้ออกไปนะ เป็นบ้าหรือไง
นอกจากจะเป็นใบ้เธอจะเป็นบ้าอีกด้วย
อี
พอแล้ว พอแล้ว
นั่นมันยายฟ้าใสนี่
ฟ้าใส
ตามไปเร็ว ยายฟ้าใสรอฉันก่อน
ยายฟ้า
จริงด้วย นี่มันยายฟ้าใสจริงด้วย เดี๋ยวนี้ตกอับถึงขนาดนี้เลยเหรอ
แกนี่จนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
ทำไมจนแล้วมันทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอกแต่แกเนี่ยไม่มีวาสนาเลยนะฟ้าใส
ดูอย่างพวกฉันสิ เดี๋ยวนี้ได้ดิบได้ดีแล้ว แต่แก <laughs>
ฉันทำไม
ดูสภาพตัวเองตอนนี้สิ
แล้วพวกเธอมีชีวิตที่ดีนักยังไงล่ะ
ดีกว่าแกแล้วกัน
วันนี้ฉันกำลังจะไปคุยโปรเจกต์ใหญ่ ดีลกับลูกค้าหลักร้อยล้านเลยนะ แต่คนโง่อย่างแกเขาไม่รู้จักสินะ
ฉันเองก็ได้แฟนรวยเป็นมหาเศรษฐีไม่ได้กระจอกเหมือนแกที่เป็นแม่บ้าน
ไปกันดีกว่า อย่าเสียเวลาคุยเลย
พวกคุณมายืนทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไปกันดีกว่า อย่าไปเสียเวลาคุยกับพวกบ้านี้เลย
คุณว่า เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า
ไม่นะคะ
คุณ คุณมากๆคุณมากมาก
เชิญนั่งได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ทำไมถึงพวกคุณไปคุยกับคนข้างถนนล่ะ
อ๋อ เพื่อนสมัยเรียนนะคะ
สมัยก่อนตกต่ำยังไงตอนนั้นมันก็ยังตกต่ำเหมือนเดิมไม่โชคดีเหมือนฉันกับแกที่รวยแล้วรวยอีก
ไอ้ฟ้าใสอ่ะคงไม่มีปัญญาไปทำอย่างอื่นหรอก เป็นแม่บ้านอ่ะก็เหมาะแล้ว
แต่นั่นก็ดูสวยดีนะ
นี่คุณสวยแต่จนคุณมองไปได้ยังไง
แหมผมก็แค่พูดตามที่เห็น ยังไงผมก็รักคุณคนเดียวอยู่แล้วครับ
สมน้ำหน้ายายนั่น ตอนเรียนทำเป็นเก่ง นึกว่าจะไปได้ไกล สุดท้ายก็กลายเป็นแค่แม่บ้าน
พวกคุณไม่ชอบยายนั่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิคะยายนั่นชอบอวดเก่งปกป้องคนอื่นไปทั่วแถมยังทำให้พวกฉันเดือดร้อนต้องเข้าห้องปกครองอยู่เรื่อย
สุดท้ายยายนั่นก็เป็นแค่หนูจนๆข้างถนนเหมือนเดิม
เอ๊ะท่านประธานอยู่ไหน เขาลืมแล้วเปล่าว่าเรามีนัดกัน ใครอ่ะท่านประธานหรือเปล่า อยากรู้ไหมคะว่าท่านประธานหายไปไหน คนที่ผ่านไปข้างหลังคือใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และจะมาเฉลยใน EP ต่อไปกัน